ขนมปังไส้กรอกหลังจากที่เราเติมฟิลเลอร์เพิ่มขนาดแล้วทรงไม่สวยเกิดจากอะไรบ้าง หมอปั๊มเพิ่มขนาดมีคำตอบครับ สำหรับการเติมฟิลเลอร์เพิ่มขนาดน้องชาย ถือว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยได้มาตรฐานพักฟื้นต่ำและผลลัพธ์ส่วนใหญ่ก็จะออกมาดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ได้การันตีว่าทุกคนจะออกมาแล้วดี สวยถูกใจถูกกับจริตของทุกคน เพราะว่ามันเป็นงานฝีมือหรือศิลปะชั้นสูงแขนงหนึ่งนั่นเองขึ้นอยู่กับว่านานาจิตตังด้วย แต่ว่าไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นฟิลเลอร์แท้มีมาตรฐานสามารถสลายออกได้เลยไม่มีปัญหาครับเรามาดูกันว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดขนมปังไส้กรอกเกิดจากอะไรได้บ้าง ข้อที่ 1 ปริมาณฟิลเลอร์ที่มากเกินไป การที่ใช้ปริมาณฟิลเลอร์มากระดับหนึ่งก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าจะได้ทรงที่สวยแล้วก็ปรับแก้ปัญหาให้กับคนไข้ได้ แต่ว่าถ้าอะไรที่มันมากเกินไป ก็จะถือว่ามันไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ไหลไปที่หนังหุ้มปลายได้ในคนที่ยังไม่ขลิบหรือว่าในเคสที่น้องชายสั้นมากๆ แต่ว่าอยากเติมทีเดียวเลย 30 ซีซีก็คือปริมาณที่มันเยอะมากๆ แบบนี้มันไม่สมดุลกัน ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะขนมปังไส้กรอกขึ้นได้นั่นเองครับ ประวัติการฉีดสารเหลวหรือว่าผ่าตัดบริเวณน้องชาย การที่เราเคยไปฉีดสารแปลกปลอมต่างๆ ก็จะเกิดพังผืดขึ้น และพังผืดนี่เองก็จะเป็นตัวร้าย ที่จะทำให้รูปทรงของฟิลเลอร์ที่เราใส่ไปนั้น ไม่เป็นไปตามที่คุณหมอเขาออกแบบหรือดีไซน์ไว้นะครับ เพราะว่าตัวพังผืดมันจะไปกั้นทำให้การขยายตัวของน้องชายเราเนี่ยไม่สมดุลแล้วก็ไม่เป็นธรรมชาตินั่นเอง แม้ว่าเราจะไปเลาะตัวสารเหลวออกแล้ว แต่พังผืดเราก็ไม่สามารถที่จะเลาะออกได้ทั้งหมด 100% เช่นเดียวกับการผ่าตัดครับ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดรักษาโรคหรือว่าการผ่าตัดเพื่อใส่ตัวซิลิโคนเข้าไป ก็เกิดพังผืด และตัวพังผืดนี่ก็ทำให้รูปทรงไม่เป็นไปตามที่ต้องการได้ครับตำแหน่งที่ฉีดไม่เหมาะสม ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่พบได้บ่อยนะ เพราะว่าตำแหน่งที่เราจะเดินตัวยาฟิลเลอร์ครับจะต้องอาศัยความชำนาญของแพทย์แต่ละท่าน แล้วก็เทคนิคของแพทย์แต่ละคนที่ใช้ในการเพิ่มขนาด ไม่ว่าจะเป็นน้องชายหรือบริเวณใบหน้าเนี่ยมันก็แตกต่างกันนะครับ แม้ว่าจะเป็นแพทย์คนเดียวกันเนี่ยถ้าเคสหรือว่าต้นทุนเดิมของน้องชายต่างกัน ก็ควรที่จะใช้เทคนิคต่างกันเพื่อให้ผลลัพธ์นั้นออกมาดีที่สุด ดังนั้นการประเมินหรือการออกแบบถ้าไม่ถูกต้องผิดไปขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดภาวะขนมปังไส้กรอกที่เราไม่ชอบนั่นเอง การเลือกฟิลเลอร์ผิดประเภท แม้ว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนะครับ แต่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในแพทย์หรือว่าคลินิกที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์อย่างเช่น การเพิ่มขนาดของน้องชายเราต้องใช้ฟิลเลอร์เนื้อที่มีความแข็งสูง เพราะว่าเราใช้งานตอนแข็งเราก็ไม่อยากให้มันนิ่มหรือมันย้วยหรือมันตกท้องช้าง แบบนี้เนี่ยถ้าเราเลือกผิดก็ทำให้ผลลัพธ์ออกมาอาจจะไม่เป็นที่พอใจเท่าที่ควร และข้อสุดท้ายเลยก็คือการดูแลตัวเอง อันนี้ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าหมอให้คุณ 50 อีก 50% นั้นก็คือเกิดจากการดูแลหลังทำที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาเจอกับหมอปั๊มนะครับ แล้วก็หมอแนะนำอะไรไว้นะครับ มีการส่งข้อมูลไว้ว่าควรจะดูแลตัวเองหลังทำแบบนี้แบบนี้นะ เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ อันนี้อยากจะให้ทำให้ครบทุกขั้นตอน เพราะว่ามันจะส่งผลต่อทรงหรือว่ารูปแบบหลังทำนะครับ ให้ออกมาสวยแล้วก็ดีที่สุดให้น้องชายเราหล่อที่สุดนั่นเอง สรุปนะครับก็คือว่าการเติมฟิลเลอร์นะก็ถือว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยแล้วก็ดีมากๆแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ถูกใจหรือถูกจริตกับทุกคน แต่ข้อที่ดีที่สุดของฟิลเลอร์เลยก็สามารถสลายออกไปได้นะครับ สลายออกก็เหมือนลบแล้วก็เริ่มกันใหม่ได้นั่นเองครับ ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลจุดนี้มากจนเกินไปครับ ถ้าใครนะครับอยากจะดูรีวิวหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปที่เว็บไซต์ www.reveriebkk.com หรือว่าทัก Line @reveriebkk เพื่อดูรีวิวหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับหมอปั๊มเพิ่มขนาดได้ครับ